ตัวตราช้างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตราช้าง DP 480 ฮะ ตัวนี้ก็จะมี สีให้เลือกอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นสีออกสีฟ้ากันนะฮะสีฟ้าสีดำ นะฮะแล้วก็สีชมพูอันนี้ ของตราช้าง DP 480 ตัวนี้นะฮะก็ ในสเปคบอกว่าสามารถ เย็บกระดาษ เจาะกระดาษนะครับ เจาะกระดาษได้ 12 แผ่นนะฮะ กระดาษไซส์ A4 ทั่วไป 80 กรัมนะฮะได้ถึง 12 แผ่นเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็มาดูตัวลักษณะสินค้ากันก่อนนะครับตัวนี้ ก็เนี่ย สินค้ามาก็จะมีตัวล็อกติดอยู่ด้วยนะครับกัน เวลาใส่กล่องก็จะได้ง่ายแล้วก็กัน การกระแทกนะครับ ตัวนี้เวลาใช้งานก็ต้องดึงออกอันนี้ออกก่อนนะฮะ ตัว สีสันตัวนี้ก็สดใสสวยงามเลยนะครับนี่ก็มีอันนี้นะฮะ ตรงด้านหลังเวลาเจาะกระดาษก็จะร่วงมาอยู่ในนี้ นะฮะ สีชมพูนี่ก็เหมือนกันนะฮะก็ เป็นกรอบ ที่สวยงาม นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กที่มีความทนทานแข็งแรงนะครับ ของตราช้างก็ มีคุณภาพ เชื่อถือได้อยู่แล้วนะฮะหายห่วง ตัวนี้เดี๋ยวมาลองเจาะกันนะครับตัวนี้ รุ่นนี้เวลาเจาะง่ายๆนะครับเราต้อง mark จุดไว้ก่อนจึงจะได้ตรงกลางแผ่นนะฮะก็พับ mark เอาไว้ แล้วก็จะมี mark ตรงที่เจาะนะครับ แล้วก็ให้มันตรงกันนะฮะ ก็เวลาเจาะก็จะได้กึ่งกลางพอดี นะฮะ ด้านนี้ก็เหมือนกันถ้าจะเจาะตรงด้านยาวด้านบนก็พับให้เป็น mark เอาไว้ นะฮะ นี่ ก็เรียบร้อย เจาะได้ ง่ายนะครับตัวนี้ เหล็กใบมีดก็มีความคมนะฮะเจาะแล้วก็ ขอบนี่มีความคมนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปได้หมดนะครับตัวนี้ น่าจะอยู่ประมาณ80 บวกลบอยู่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็แล้วแต่ร้าน นะฮะตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ว่าเขาทำมาให้จับกระชับนะฮะ กระชับมือ นะฮะ ใช้มือเดียวได้ หรือจะใช้ตั้งแล้วกด ก็ได้นะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดคุณสมบัติกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็ โอเค ขอบคุณครับ